ส่วนช่วงนี้นะเข้มนนท์คนหล่อจะพาทุกคนไปพบกับท่านประธานคนสวย ดรรัชนีมหานิยม ควงคู่มากับท่านอาจารย์บดินทร์ดุกพระเอกยุค เก้าสิบ สุดหล่อของเรา <laughs> มาดูซิว่าจะพาพี่น้อง PNK ไปท่องเที่ยวที่ไหน จังหวัดอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ต้องติดตามได้กับภารกิจของ PNK
P N K Global twenty-four.
มาถึงแล้วเราทักทายท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ พี เคสวัสดีค่ะ
PNK สวัสดีครับ ผมบดินทร์ดุครับ
ราชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการเกษตรสนามเป้าช่วง
เกษตรสนามเป้าช่วงการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงครึ่งเช้าๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ขับมาจากกรุงเทพเลยพามาที่ไหนนี่
พามาเที่ยวที่นี่เลยจันท
จังหวัดอย่าง
บุรี
อ๋อจันทบุรี
ถ้าถามว่าจันทบุรีอาจารย์จะนึกถึงอะไร
สวนสนุก
เออ มีที่ไหนจันทบุรีสวนสนุก
สวนน้ำก็ได้
สวนน้ำ
เออ
มีไหม
มีดิที่มีปลาโลมาไงใช่ไหมเออจะพาไปดูปลาโลมาเหรอ
น่าจะมี <laughs> เออเออใช่ใช่ใช่ แต่วันนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่ะ
วันนี้เราจะพาเอาใจพี่น้องเกษตรกร
อืม
มาเที่ยวสวนทุเรียนเมือง
สวนทุเรียนโอ้โห
จันทบุรี แล้วก็สวนมังคุดด้วย คือเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะรัฐพามาดู
ครับ อืม
มาดูเนี่ยคือสวนเนี่ยแย่มากๆ
อ๋อมาดูปัญหาของเขาใช่ไหมอืม
แต่ ใช่มาดูปัญหาในโรคภัยไข้เจ็บของทุเรียนแต่วันนี้เรากำลังจะมาดูว่าที่เราดูเมื่อสามเดือนที่แล้วว่ามันฟื้นขึ้นมาแล้วหรือยังอาจารย์
อืม ครับ อ
ไปเยี่ยมืพี่วิรัตเขาหน่อย
ม มา follow ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
เหนือกลางอีสานและใต้ แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพัน
อ้าวโอ้โหสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
อ่า พี เอ็น เคสวัสดีคร บอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนี่คือสมาชิกชาว PNK ใช่ไหม่
ใช
หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PNK แล้ว
ดีขึ้นครับภูมิใจครับมันออกดอกทุกต้น
ตอนที่ประธานมาเมื่อสามเดือนที่แล้วใบมันไม่ได้สวยอย่าง
อ่า
ใบครับใบมันไม่ดีเลยครับ
นี้เลย ค่ะ
อืม
ประธานยังบอกผมว่าใบไม่สวย
ใช
ครับ
เอ่ อทีนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่ามันมันเป็นแบบนั้นไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วเราก็มาใช้ปุ๋ยของ พี เอ็นเค
ใช่
สามเดือนเต็มๆเลย
อืม
เป็นยังไง
ใช้สามเดือนเต็มๆอ่ะใบดีทุกต้นพอช่วงออกดอกก็ยังใบใบใบก็สวยนะ
อะไรเนี่ย มันหลงฤดูมาได้ยังไงอะพี่
อืม
นู่นน่ะเต็มไปหมดเลย
โอ้
มันหลงมาหน่อยครับ
นี่นี่ลูกแรกของฤดูกาลเลยไหมเนี่ย
อืม อันเนี้ยนะชุดเนี้ยเท่าของผมอะโดนฝนเกือบทั้งเดือน ไม่โดนฝนนะ
เออ
หมายผลได้เป็นตันอะรุ่นเนี้ย
อืม อย่างนี้กินได้ยังพี่
กินแล้วใช่ไหม
ยังครับ อีกอีกอีกประมาณนู่นอะมกราสิ้นอะ
พี่ผู้หญิงบอกอ่อนอยู่ประธานอย่าเพิ่งกินเขาบอกว่าปีเนี้ยทุเรียนมีปัญหาเพราะว่าไม่ค่อยออกดอกไม่ค่อยออกผลกัน
ครับ ใช่ครับ
อืม
เลย
อืม
นะคะแต่ละสวนแต่ละสวนของจันทบุรี
ครับ
อืม
แต่ของเรานี่ทำไมลูกเต็มต้น
ไม่รู้ครับดอกเต็มต้นเลยนะทุกต้นเลยนะ
<laughs> ดอกเต็มต้นเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวไปดูไอ้ต้นที่บอกว่ามันมันจะตายแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ใช่
ไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ผู้คนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่น
ทุเรียนพันธุ์น้ำว้า
ว้าย <laughs> ไม่ใช่นี่กล้วยกล้วย
<laughs> ดกดกดกดี
เอาเหรอ
อาจารย์กล้วยโอ้โหเบื่อคนกรุงเทพจังเลย
ด้วย
แหม บอดิน เดี๋ยวนี้ภูอย่างนี้เขาโอเคไหม
โอเคครับสมบูรณ์
อ๋อสมบูรณ์
ภูภูภูมันเป่งเต็มที่เลย
อันนี้เขาเรียกว่าดอกเริ่มบานแล้วก็เป็นหางแย้อะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ
ไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนไหนคือหางแย้ครับ
อืม
หางแย้ยังไม่พวก
ยังไม่โผล่ครับ
ถ้าเป็นรัฐเนี่ยรัฐเสียดายมันนะอันนี้ได้หนึ่ง
ไม่ได้แล้วครับ
กินได้ไหมเนี่ย
ลูกสองลูกสามลูกโหเพียบเลยโอ้โหรวย
ไม่ได้ครับ
อะไรก็จะกิน
เลย
จริงๆมันคือหนึ่งดอกหนึ่งลูกไหม
ใช่
ใช่ครับจริงเนี่ยทำมันติดเราจะว่าได้ประมาณห้าลูกนอกนั้นถ้าติดก็ขีบทิ้งเกลี้ยง
มัน มัน เออมันติดมากเกินไป
ครับผมเพราะทุกกิ่งมันมีหมดอ่ะ
อ๋อ โห
เราแบ่งแยกกันไปได้เลย
แล้วใช้ยังไงพี่วิรัตสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ย
น้ำ น้ำพันลิตรครับ
ค่ะ
ต่อต่อต่อหนึ่งขวดครับเนี่ย
ค่ะ
นะแต่อย่าใส่ทั้งขวดนะครับ
อืม
เปิดฝา
เอาเปิดฝาก่อนนะ
โอ้ ย
เฮ้ยพี่วิรัตโจรขโมยทุเรียนป่ะน่ะ
สงสัยครับ
ฮะ
ปาดด้วยดอกเลย
โอ้โห
ท่านประธานโอ้
PNK
อ่า
พวกเดียวกันอันนี้คือใครคะเนี่ยแนะนำตัวเองค่ะ
เป็นทีมสำรวจภาคสนาม
ค่ะ
ติดตามผลของบริษัท PNK Global สองสี่ประเทศไทยของเรา
ค่ะ
มาดูแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผลเป็นไงบ้าง
คือส่วนนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยมาติดตามผลจากสังเกตจากต้นป่วยต้นนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำเพชรนาคาสูตรหนึ่งและสูตรสองแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดปลาวาฬบิ๊กเวย์ของเรา ใส่ทางดินแล้วก็ปุ๋ยชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบ
ค่ะ
สังเกตที่แผลลำต้นต้นนี้ครับที่ว่าอาการหนักๆรักษาแผลหายข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งรัดอ่อนมาพร้อมดอกครับจากต้นที่ไม่มีใบเลยตอนนี้รากรากเดินใบเดินดอกมาครับ
อือหือ ค่ะ
อ๋อ
สมบูรณ์ทั้งต้นครับ
เหรอ
ปกติถ้ามันออกดอกใบมันจะหายอย่างนี้เหรอ
ถ้าปกติชาวสวนเนี่ยถ้ากลัวกันเนี่ยถ้าออกดอกปุ๊บหรือติดผลถ้ามีรากอ่อนเล็กๆเนี่ยจะสลัดทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อดีของปุ๋ยเราคือ
อ๋อ มาทั้งคู่เลย
มาทั้งหมดครับ
โอ
คือรากสม้บูรณ์ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์
อืม รากด้วยต้นใบดอก
โหดอกสมบูรณ์
บำรุงสมบูรณ์ทั้งต้นครับ
นี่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 
โอ้โห
แถวเนี้ยมันจะเป็นดำหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยมันจะเป็นแบบจุดดำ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 หมดเลย
ค่ะ
แล้วนี่มันหายหมดแล้วเนี่ย
โอ
ครับ
ไม่มีดำเลย
้
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับที่อาการมันดีขึ้นน่ะ
มันก็จะประมาณเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆมั้ง
ประมาณเดือนกว่าๆ
อ๋
เออเดือนกว่าๆอืม
เองอ่าก็หายละ
อ
ใช่เพราะนั้นปั๊บถ้าฉีดก็เครื่องก็คือฉีดไปด้วยถ้าว่า
โอ้แต่ฉีดแล้วมันเห็นผลก็โอเคเนาะ
ค่ะ
วันไหนไม่ได้ฉีดเครื่องก็สองสามวันก็ฟอกกี้
ค่ะ
ใช้ฟอกกี้ฉีด
อืม
มันเน้นเลย
อืม
เน้นที่แผลเลย
ค่ะ
ปีนี้สวนทุเรียนเขาบอกติดยากมาก แต่เมื่อมาใช้ PNK ของเรานะครับ สวนของคุณวิรัตนะติด
นี่เห็นเห็นเลย
ติดทั้งทั้งสวนเลยนะครับ เห็นเห็นหลาย
อืม
ๆ รุ่นด้วย มันมีบ้านหนองแหวนที่สวนมังคุด
อา
นะครับมันจะงามขนาดไหน เดี๋ยวไปเจอที่ที่สวนมังคุดก็จะรู้ความงามอีกทีหนึ่งครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสวนมังคุดกันเลยครับ
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วคราวนี้ก็มาถึงสวนมังคุดของพี่อาคมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับผลิตผลหลังจากที่ใช้ปุ๋ย พีเอ็น
ก็
เค
พอใจครับ
อืม
พอใจว่าผลผลิตได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราพอใจสมบูรณ์ดอกดีขึ้นครับผมใบสวยครับ
อืม
ขยายความคำว่าพอใจหน่อยเป็นยังไงอืม
คำว่าพอใจก็เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้อย่างนี้ตอนนี้เรามาทำใบออกมาสวยแล้วก็เห็นดอกแล้วก็สวยครับผม
อืม
โอ้โฮ
ใบออกมาสวยคือใบมันใช่ไหมใบใหญ่ใบมันใช่ไหม
ครับผม ใบใหญ่ใบมันนะครับ
อืม
เนี่ยหันไปมองเนี่ยโอ้โหใบสวยเลย
ครับ
ใช่
จริงๆ
ตอนนี้ดอกมังคุดกำลังบานนะครับ
กำลังบานแต่ว่าลูกก็ติดแล้วด้วยเออลูกก็ติดแล้ว
ขึ้นเม็ดแล้วครับขึ้นเม็ดแล้วขึ้นอ่าฮะ
เราฉีดมาเรื่อยๆเลย
ฉีดมาเรื่อยๆแล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้นะฮะปลาวาฬเราเนี่ยเราก็ใช้ตลอดเพราะ
อืม ใช้โคนต้นใช้ยังไงพี่อาคม
ใช่ครับผมใช้ ก็คือแบบว่าต้นใหญ่เราก็เพิ่มเยอะหน่อยนะฮะแบบว่าเพิ่มเยอะ
ค่ะ
อ่าเริ่มปริมาณ
หน่อย ต้นนี้เฮ้ยใบไม่เขียวเหมือนเท่าต้นนี้เราก็เพิ่มอีกหน่อยนึงมันจะได้สีเท่ากันอะไรอย่าง
อ๋อ
แล้วต้นหนึ่ง
เงี้ยครับ
อ่า
กี่ลูกอ่ะ
อ่าต้นต้นหนึ่งนี่ประมาณโลครึ่งหรือสองโลแล้วแต่ขนาดต้นครับคือถ้าปุ๋ยทางดินเนี่ยเราจะใช้วิธีว่าใช้น้อยแต่บ่อยครั้งนะฮะเราปล่อยไม่
โห
อ๋อ
เราเราไม่ปล่อยให้โทรมอะไรเงี้ย
ครับแล้วปุ๋ยน้ำล่ะครับ
ปุ๋ยน้ำเนี่ยผมใช้ว่าน้ำสองร้อยลิตรก็ใช้อ่าหนึ่งร้อยซีซีนะฮะอ่าหนึ่งร้อยซีซีฝาแดงฝาเหลืองอีกหนึ่งร้อยซีซีรวมยอดแล้วเป็นสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับผม
อ๋อ ครับ ต่อน้ำ
ครับผม
สองร้อยลิตร
ครับถ้าดินเขาแข็งแรงธาตุอาหารเขาเพียงพอเขาก็ไม่ค่อยมีโรคอะไร
ก็เหมือนเดิมพูดพูดโม้ไว้
จริงเปล่า
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
รัฐแต่เชื่อเต็มร้อยแต่มีแต่อาจารย์คนเดียวนี่แหละ
เออ แทนท่านผู้ชมไง
อ่าอ่า
เออ
อ่าต้องพาไปดู
อ่า
เออ
อ่า
ถ้างั้นหมด
อยากจะเห็นของจริงใช่ไหมครับเอาจัดให้ครับมาอยากจะเห็นของจริงมาเลยครับเอาเชิญทางนี้ครับผม
ใช่ครับ อ่าไปเลยไปเลยตรงไหนไปเลยครับไป
อุ้ยมันซ่อนอยู่เหรอ
หืม
ครับผมเพราะว่าพวกมังคุดนิสัยมังคุด
โอ้อาจารย์
ครับ
นี่เขาจะอยู่ข้างล่างเออเขาจะไม่อยู่ด้านด้านด้านแสงอันนี้คือแสงปรุงอันนี้ดอกเขาจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
โอ้
ครับลูกเขาจะอยู่ข้างล่าง
คือแบบต้องเราต้องดูตอนนี้เขายังลูกเล็กอยู่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกยังเนี่ย
ใช่ครับ เออเนี่ย อ่านี่ขึ้นขึ้นเม็ดแล้วขึ้นขึ้นลูกแล้วครับนี่รอเกสรร่วงนะครับ
อันนี้คือเม็ดเรารู้แล้วใช่ไหมเนี่ยมีกี่เม็ดเนี่ย
ครับผม
อันนี้คือลูกที่เราจะ
ครับ
หนึ่ง
กินพอมัน
ใช่
สอง
โตแล้วอืม
ครับผม
สาม สี่ห้าหก
เออนั่นคือมันจะมีหก
เจ็ด
มีหกกลีบ
หกกลีบนะฮะอยู่ในลูกนี้ตอนนี้ที่เขายังไม่
มีหกกลีบ
เขาซ่อนเขาซ่อนเขา
ค่อยชัดเพราะว่าเขายังไม่ค่อยบาน
โอ้โ
ซ่อน
เห็นไหม
ห
เขาซ่อน
ชัดยังครับทีนี้เราดกไหมฮะถ้าว่าถ้าลูกเขาโตแล้วฮะจะดกไหมครับเนี่ยเนี่ยลักษณะที่ว่า
ใช่ โห โ
อืม
เนี่ยเขาขึ้น
ห
เป็นไงเห็นเรื่องผลิตผลผลผลิตของ
โอ้โห
<laughs> ของเออเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ย
ชื่นใจดีจังเลย
PNK นะครับอืม
ใช่ค่ะ ก็ยินดีกับชาวสวนด้วยกับพี่อาคมด้วยนะคะ
อ่า ครับแล้วก็พี่วิรัตด้วยนะครับ
ใช่เลยสองสวนทุเรียน
วันนี้เรา ครับทั้งทุเรียน
ทุเรียนแล้วก็มังคุดนะคะ
ใช่
เวลาหมดหมดเวลาในวันนี้นะคะ
ครับ อ่าวันนี้ท้ายรายการแน่นอนต้องมีแจกรางวัลวันนี้จะแจกอะไรครับ
ก็ต้องแจกนี่เลยโปรไบโอติกกินแล้วหล่อกินแล้วสว้ย
โปรไบโอติก โอ นะเป็น
พี่น้องชาวสวนเกษตรกรก็สามารถทานได้ในเรื่องลำไส้ให้สะอาดนะคะ
ครับ ทาน อืม ทานง่ายด้วยที่สำคัญน่ะ
ใช่แล้วก็
ไม่ยากเหมือนทุเรียนต้องปอกนะอันนี้แค่ฉีกซองกรอกปากจบคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนมังคุดนะครับจังหวัดอิหยังคำตอบที่หนึ่งครับจังหวัด
จันทบุรีครับ
จันทบุรีคำตอบที่สอง
ระยองครับ
<laughs> อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับข้อหนึ่งครับจังหวัด
จันทบุรีครับ
ข้อสองจังหวัด
ระยองครับ
ครับรีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็รับไปเลยพรีไบโอติกสองรางวัลนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง PNK ท่านผอท่านผู้จัดการทุกท่านที่มาต้อนรับนะคะ
ครับ อ่า ครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสวนด้วยพี่วิรัตนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่อาคมนะครับขอบคุณครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับพวกเรานะครับในรายการเกษตรสนามเป้าทุกวันอาทิตย์ตอนหกโมงครึ่งครับวันนี้
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่